สวัสดีค่ะ ครูพี่ดิอรนะคะ วันนี้ครูพี่ดิอรจะมาแชร์ประสบการณ์ เข้าใจผิดชีวิตเปลี่ยน หากเรียนรู้ภาษาอังกฤษไม่แตกฉาน โดยเฉพาะสแลงนะคะ หรือ idiom พวกนี้ โอเค ครูพี่ดิอรขออนุญาตสามีออกไปข้างนอก Honey, could I hang out with my friends tonight? สามีบอก I don't care แล้วเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือ เราเข้าใจผิดคำว่า I don't care แปลว่าเขาไม่ให้ไป เราก็เลยเท้าใจ Hey, look at me. Don't you care about me at all? Huh? You care about reading and reading? สามีบอก Wait, I said I don't care. Do you know what? I let you go. You're free to go. You got my permission to go. Oh, really? Yeah, really. You need to learn slang terms if you wanna live in America on. Oh my goodness. Thank you so much. Sorry. Yeah, yeah, yeah. สามีก็เลยพูดแบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้แหละค่ะคือปัญหาถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษไม่แตกฉาน อ่ะ อ่ะ ครูพี่ดอนอธิบายบทสนทนาสั้นๆนี้ให้พวกคุณเข้าใจ ว่าครูพี่ดอนสอนอย่างไร ครูพี่ดอนสอนสไตล์ของคนท้องถิ่น ไม่ใช่สไตล์แบบคนไทยนะคะ มีคนบอกว่าหนูเคยไปเรียนมามากมายก่ายกองไม่เห็นเหมือนตรงนี้ อ่ะไม่เหมือนค่ะ เพราะครูพี่ดิออนแก้ไขปัญหาของตัวเองเหมือนกัน เพราะตัวครูพี่ออนเองก็มีปัญหาในการใช้ภาษาอังกฤษในอเมริกา ฉะนั้นครูพี่ออนจะต้องค้นหาวิธีเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเอง ถ้าครูพี่ออนไม่ช่วยเหลือตัวเอง คนอื่นก็ช่วยเหลือครูพี่ออนไม่ได้นั่นเอง โอเค ฉะนั้นไปดู ถ้าคนไหนสนใจเรียนรีบเรียนนะคะ เพราะว่าครูพี่ดิออนจะเปิดในเดือนพฤศจิกายนนี้ สไตล์นี้เลย ครูพี่ออนมั่นใจว่าคุณพูดภาษาอังกฤษได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณขยันแล้วฝึกตามที่ครูพี่ดิออนแนะนำไปดูวิธีอธิบาย อ่ะครูพี่ดิออนจะอธิบายประกอบบทสนทนานะคะ ครูพี่ออนบอกแฟนว่า honey ครูพี่ออนขึ้นเสียงสูงนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าครูต้องการจะดึงความสนใจให้เขามาฟังครูพี่ดิออนนั่นเอง แล้วครูพี่ดิออนก็เลยพูดคำนี้เชื่อมมาใส่กันเลยนะคะ ก็จะเป็น could I นะคะเราก็ลากตัว D มาใส่ I เลย could I โอเค hang out ไอ้ hang out เนี่ยครูพี่ออนก็เอางองูมา เพราะว่า ng คืององู ก็จะเป็นเงาตรงนี้ hang out with with ตัวนี้ครูพี่ออนจะทิ้งเสียงนี้ my friends ครูพี่ออนก็จะลากตัว s กับตัว t ใส่กันเลย my friends tonight โอเค ครูพี่ออนไม่ได้หยุด my friends tonight ครูพี่ออนลากเลย my friends tonight, my friends tonight โอเคคำว่า tonight เนี่ย my friend tonight แล้วไอ้ตัว night นี่คือตัวที่เขาเน้นเขา stress เสียงสูงตรงนี้ ฉะนั้นคำว่า Tonight เราไม่ได้ออก tonight นะคะ ถ้าคุณออก to เสียงสูงๆเนี่ย tonight มันก็จะเป็นเท่ากับว่าคุณพูดสองคืนนะคะ ฉะนั้นคุณต้อง stress เสียงให้ถูกที่ เพราะว่าคำว่า to เนี่ย เขาไม่ได้เน้นเสียงสูงเลยนะคะ ดูที่ ไอ พี เอ นะคะ โอเค อ่ะ เรามาดูคำนี้ I don't care คุณจะเห็นครูพี่ดิอรไม่ออกเสียง T แล้วครูพี่ออนก็ไม่ออกเสียง N ครูตัดทิ้งเลย ครูออกเสียงอะไรคะ อ่ะ มาดู ครูเอาตรงนี้เลย อ่ะ ครูคงตัวนี้ไว้แล้วครูก็ใส่ ng ทำไมครูถึงใส่ ng คะ เพราะครูเปลี่ยนเสียงในปากของครูเขาเรียกว่า assimilation ครูก็ทิ้งสองตัวเลย เพราะ T ยังไงมันเขาก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว มันเป็นเสียงที่หยุดแล้วก็ปล่อยมันยาก มันเป็นตัวกั้นน้ำนั่นเอง ถ้าเราจะดูการไหลนะ ดูของน้ำ อันนี้คือตัว T คือตัวกั้นน้ำ ฝรั่งเขาจะไม่พูดแบบนั้น ถ้าเราสังเกตดูถ้าน้ำมันไปตีก้อนหินมันจะกระตุก มันนี่คือตัว T โอเคเนาะ อ่ะ เหตุผลที่ครูพี่ออนเปลี่ยนเสียง N มาเป็น ng เพราะเขาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ก็คือเอ่อเป็นเสียงที่ออกทางจมูกนั่นเองหรือว่า nasal sound โอเค ครูก็เปลี่ยนเพราะอะไรคะ เพราะคำว่า care เนี่ย โอเค เพราะคำว่า care มันอยู่ตำแหน่งที่อ้าปากก็คือ k อันนี้ก็เงงองูเง k ตำแหน่งปากอยู่ที่เดียวกัน เรื่องอะไรครูจะไปออก don't แล้วก็มา care ยาก เพราะว่าตัว n ตำแหน่งลิ้นเนี่ยอยู่หลังฟันบน แล้วตัว care เราตัว c เนี่ย ตัว k c เนี่ยตัวเดียวกัน มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับงองู กับคอควาย มันตำแหน่งเดียวกัน แล้วครูก็อ้าปากใส่เลย don't care don't care โอเค อ่ะ เรามาดูตรงนี้ โอเค ครูพี่บอก what what ตัวนี้ก็คืออะไรนะ ถ้าจะแปลว่าบ้านเรา นั่นเองนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้คำว่า wait ก็คือคุณไม่พอใจนั่นเอง คุณจะใช้คำนี้ก็ได้เพื่อจะดึงความสนใจเขา wait what ได้หมดนะคะ You don't care อันนี้ครูอธิบายไปแล้วนะคะ ถ้าคุณจะพูดเลย you don't you don't care about me you don't care about me คุณสามารถที่จะทิ้งตัว A ได้นะคะ เพราะเขาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เน้นเสียงนะคะ ดูที่ ไอ พี เอ alright ตำแหน่งที่ไม่เน้นเสียงเราบอก you don't care about me ได้เลยนะคะ about me about me คุณไม่ต้องมาสนใจตัว T นะคะ What don't care about me คุณไม่ต้องใส่ don't ยังได้เลยนะ เอ้ย คุณไม่ต้องใส่ you ยังได้เลยนะคะ เพราะว่าเราคุยกับใครเรารู้อยู่แล้วตัดทิ้งไปได้เลย What don't care about me อันนี้เขาก็รู้เลยขึ้นเสียงสูงตรง me เพราะเป็นคำถามนะคะ เพราะมันตอบ yes and no ได้ในคำถามตัวนี้ คุณสามารถขึ้นเสียงสูงได้ Don't care about me อ่า แบบนี้นะคะ โอเค อันนี้เขาเรียกว่า ฉันแคร์สิ อ่ะเขาก็เลยบอก I do ถ้าคุณจะเน้นก็เสียงสูง I do โอเค อันนี้ถ้าคุณอยากจะออกให้มันเน้นจริงคุณต้องออกเสียง W เพราะสระอูมันมี W I do แบบนี้นะคะ โอเค that's why อันนี้คุณลากสวายไปเลยนะคะ that's why that's why ใหญ่ ถ้าเราจะพูดลากก็คือใหญ่ เพราะว่า y นี่คือสระ i แล้ว y นี่คือ y ก็สระ i โอเค y ใหญ่ ก็คือตัวนี้ก็คือ i ตัวนี้ก็เท่ากับว่าสระ i กับสระ i ลากใส่กัน y y ก็สระ i แล้ว i ลากใส่ i แล้วก็เอาตัว y มาลาก y ใหญ่ that's why ใหญ่ โอเค คุณจะเห็นได้ยินว่าเป็นใหญ่ตรงนี้ เพราะเราใช้การเชื่อมนั่นเอง โอเค เพราะใหญ่เนี่ย มันสระไอในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ I P A นะคะ มันเป็น diphthong มีสองเสียง อันนี้คือเสียงสระอี สระไอเกิดจากสระอากับสระอีบวกกัน โอเค ฉะนั้นเราจะเอาตัว y มาเชื่อมตรงนี้เอ่อ that's why ใหญ่ คุณจะได้ยินคุณมาพูดใหญ่ said นะคะ เราก็จะหยุด said I don't care อันนี้ครูอธิบายไปแล้วนะคะอ่ะ เรามาดู the word don't โอเค ครูพี่ดิออนก็ตัดตัวนี้ทิ้งอยู่ดีนะคะ ครูพี่ออนก็ don't โอเค ครูบอก the word don't ครูพี่ออนก็ยังใช้ ing เพราะครูพี่ออนไม่อยากตีลิ้นขึ้นข้างบน ภาษาพูดไม่ผิดนะคะ เพราะเราไม่ตีลิ้นข้างบนก็ได้ ก็คือ don't don't อเมริกันใช้ตลอด โอเค อย่างคำว่า I don't know เนี่ย ฝรั่งพูดเร็วๆ คุณจะแทบจะฟังไม่รู้เลยนะคะ โอเค โอเคคำว่า I don't know เนี่ย ฝรั่งตัดตัวนี้ทิ้งนะคะ โอเค I don't <laughs> นะคะ บางครั้งคุณได้ยิน I don't หรือว่า I don't นั่นแหละถูกแล้วนะคะ เพราะอะไรเขาตัดตัวนี้ทิ้ง โอเค ก็จะเป็นองอยู่ตรงนี้ เพราะอะไรตัว n ตัวนี้คือ ng ตรงนี้นะคะ นี่คือตัว n นี้เปลี่ยนมาตรงนี้ แล้ว i ตัวนี้มันจะมี i มันจะมีตัว y อยู่ตรงหางเสียง y ฝรั่งตัดตัว d ทิ้งเพราะมันพูดยากนะคะ เพราะว่าตัว d มัน d don't นะ ฝรั่งเขาบอก I don't มันง่ายนั่นเองนะเขาลากตัว y มาจากตัวนี้ I don't know I don't know โอเค I don't know I don't เขาบอก I don't แบบนี้นะคะ นี่คือสไตล์ของคนท้องถิ่น pay attention ใส่ตรงนี้ได้เลย โอเค ไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรนะคะ เชื่อไม่ได้คำว่า on ก็ชื่อคู่คือชื่อของครูนะคะ You need to learn slang terms อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ โอเค I don't care อันนี้ครูอธิบายไปแล้วนะคะ โอเค อันนี้ไม่มีอะไร เราเชื่อไม่ได้ โอเค I let you go อันนี้เชื่อมไม่ได้นะคะ โอเค I've อันนี้ถ้าคุณ pay attention ก็คือ you've โทษที you've แล้วคุณก็ใส่ you แล้วก็ใส่ตัววอแหวนเข้าไปฝรั่งจริงๆ ไม่ค่อยใส่ใจไม่ต้องไป pay attention นะคะ You got my permission นะคะ shin ไอ้ตัวนี้ออกเสียง sh นะคะ นี่คือ shin ตัวนี้ตัว s ตัวนี้ออกเสียง sh อ่านะคะ shin โอเค you're จริงๆ ภาษาฝรั่งเนี่ยเขาอาจจะใช้ you're ไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ r ก็ได้ you're you're อันนี้ออกเยอเยอไปเลยยอเออเยอนี่แหละนะคะ you're you're แล้วมีตัว r ด้วย You're free to go. You're free to go. ไอ้ตัวนี้ครูพี่ออนเปลี่ยนเป็นตัวเสียง D เพราะว่าอยู่ตัว T ตรงกลางระหว่างสระสองตัว You're free to go. คุณได้ยินครูพี่ออนพูดเป็นเดเดเดแบบเดเดเดแบบเบามากใช่ไหม You're free to go, d go. You're free to go เพราะว่าอันนี้เป็น preposition จำเป็นไหมเราไปต้องไปเน้นไม่ต้องนะคะไม่จำเป็นเราต้องเน้นอันนี้ อ่ะ มาดูคราวนี้สุดท้ายครูพี่ออนอยากจะแน่ใจครูพี่ออนก็เลยขึ้นเสียงสูง Really? ก็คือจริงเหรอ เขาบอกจริงสิ อ่ะ พอคนตอบจะเสียงลง Really? คนตอบก็จะ Really? โอเค อันนี้สไตล์ของครูพี่ออนสอนแบบนี้เลย แม้แต่บทที่จะเปิดก็สอนแบบนี้ ในชีวิตที่เคยสอนมาก็สอนแบบนี้ อ่ะ ตามนั้นเจอกันเมื่อชาติต้องการ